สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเมื่อสุขุสุคน พบพ้อกับเขยอีสานพากินคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินแกงรังไข่ใส่บักใส่ฟักครับแซ่บๆครับผม กินข้าวกับแม่บ้านคือเก่าครับผม ก่อนสิแซ่บก็จั่งใดฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ มาลุยกันเลยครับหิวโอ้ยผู้พูดข้างทำเพลงแล้วเนี่ยพี่น้อง
ไม่มีช้อนกลางใช่ไหม
ลุยเลย สองคนหนึ่งดอก บ่มีผู้ใดกินนำดอกเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อครับ แกงฮวงไข่ใส่ฟักครับ ใส่ผักชีลาวนำ แซ่บๆครับพี่น้อง
ขอโทษ ขอโทษ
นี่ข้าวเจ้าครับ ข้อยลืมมาข้าวคือเก่าครับ เลยได้หุงข้าวเอา พี่น้อง ฮวงไข่ครับ
มีเนื้อไก่ปะ
ครับ ไม่มี เออ แซ่บคือเก่าครับ
หอมสิ
แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ
คนชอบก็บอกว่าแซ่บ อย่างนี้เลย เหมือนกินไข่แดงเลยไหม เออ เหมือนกินไข่แดง
เนาะ
เหมือนกินไข่แดง บางคนเขาเอาไปผัดเผ็ด แล้วบ่ผัดเผ็ดล่ะ
เดี๋ยวเมนูต่อไป <coughs> นี่ไง บ่เคยกินดิ
ไม่เคย เคยจะกินผัดเผ็ดแล้วมันมีนิดเดียวอ่ะ ตกไก่ตัวหนึ่งอ่ะ
ก็ใส่นิดเดียวเลย เน้นๆเลยมื้อนี้ เอาไว้จุใจไปเลย
เยอะมาก กิโลหนึ่งได้ไหมอะ
ได้
ฮะ
70 บาท
อันเนี้ยเหรอ เหมือนกัน
เหมือนกัน
เนี่ย
เหมือนกัน
บอ
พี่น้อง
อยากกินกินฟัก อุ้ย
อันนี้เป็นพ่วงอยู่นี่ ลองเบิ่งพี่น้องเป็นพ่วงนี่ เป่าก่อนเดี๋ยวมันลวกปาก
ไม่ต้องร้อนหรอกไม่ร้อน อืม อืม
ขอตัวขอไว้พี่น้องครับสมัครเด้อ
ซดน้ำไม่ได้ สำลัก ใจเย็น ช้า
มันแซ่บนี่แหละ
ๆชอบรีบ มีบางคลิปต้องแบบ หยุดไว้ เพราะอะไร
มันไอ ไปตัดต่อเอาแซวเมา มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บครับ สองเมนูที่จะทำ ผัดกะเพราแล้วก็ไอ้นี่ ต้มยำ
อยากกินเลย
มีขายอีกบ่บูล่ะยังหายากอยู่
กินผัก
ตักไปเลยไข่นั่นน่ะ
อืมอันใหญ่ไม่อร่อยอ่ะ
มัน ก็เอาเล็กไปดิมันหลายอันอยู่เจ้าย่านหยังเดี๋ยวนี้ ไข่ไก่คือกันนั่นล่ะ
บ่แซ่บ
เพียงแต่ว่าอันนี้มันยังบ่ทันได้เป็นเปลือกซื่อๆยังบ่ทันมีเปลือกมาหุ้ม
อืม อันนั้นน่ะ อืม ไข่ปลาเหรอ อย่าง
รังไข่มัน
กินได้หมดเลยเหรอ
ได้ เออยอด มา
ตักน้ำให้มัน
ไปยัง
อืม
โดนๆได้กินเทื่อครับนี่แซ่บคือเก่า ก้มลงส่องเบิ่งเก้าอี้เจ้าของไปขึ้นเจ้าหัวอยากให้พี่น้องเห็นเบื้องหลังเด้ เอาลังกระดาษแม่บ้าน ลังกระดาษ A4 แม่บ้านมาห้องนั่ง
อ๋อไม่เอา มันมีอันน้อยๆอ่ะ
ก็กินไปดิ แน่นๆ เลย ไข่ ยอด โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ยังแบบๆ อ่ะ